สวัสดีครับวันนี้ตอนเย็นนะครับวันนี้นะครับ จับมา ขังล็อกไว้นะครับ รอให้ขนมันเต็มนะตัวนี้นะครับ สองตัวที่ถ่ายเมื่อวานนะครับวันนี้เอามาแยกเป็นล็อกนะครับ ตัวนี้เป็นสีเยียนะครับก็ ไก่ประมาณ6 เดือนนะครับ น้ำขนมัน ยังขึ้นไม่เต็มนะครับก็เลย ทีนี้จะเอามาชำไว้ก่อนนะครับปล่อยล็อกไว้นะครับ ปล่อยล็อกไว้ รออีกสักประมาณเดือน2 เดือนนะครับน้ำขนมันจะขึ้นเต็มนะครับ ตอนนี้ไก่อายุน้อยอยู่นะครับก็ ตัวนี้เป็นสีเยียนะครับพ่อเป็น เขาลูลั่นนะครับแม่เป็นเยียซิ่งนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องอุดมสักเฉลิมฟาร์มนะครับ ก็เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆจะลงให้ชมนะครับ วันนี้จับมาแยกไว้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ